มา เธอไปเล่นชิงช้าเหรอ ไปไปไป อ้าว ชวนน้องปิมไปเล่นละลูก น้องปิมกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวแป๊บนึง แล้วน้องปิมตามไป เออ ไปปิมกินข้าวก่อนลูก ไป เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นอะไรกันที่ไหน อ่ะ กินข้าวก่อนเลย จะได้มีแรงไปเล่นไงลูก เล่นไหนกัน
ไปเล่นชิงช้า
อ๋อ ชิงช้า กินกินกิน เอา กินหมดจะได้ไป เออ อ่ะ หมดยัง จะได้มีแรงไปเล่น
แม่กินหมดแล้ว ไปแล้ว
เอาดิ เดี๋ยว เตรียม มากินน้ำก่อนลูก ไป ติดคอ เออ จะได้มีแรงไปเล่นกับเพื่อน
หมดแล้วแม่ ไปเล่นแล้ว
เอาเตรียม แล้วกินผลไม้ยังลูก กินข้าวแล้วนะ มาเร็ว มา
โอ้โห
นี่แม่ได้ทับทิมมา แอปเปิ้ลเอาอะไรลูก หืม
เพื่อนไปเล่นแล้ว
กินเสร็จจะได้ไปเล่นกับเพื่อน เออ จะได้ไปเล่นกับเพื่อน เพื่อนรอเนอะ
โอ้โห
อะไร
เพื่อนกลับบ้านไปแล้ว
แล้วมาบอกว่าจะรอปิม ง่ายกลับก่อนล่ะ
แม่เดี๋ยวมานะ
จะไปไหนล่ะ
ไปบ้านเพื่อนก่อน เย็นๆ กลับ
เออ ฝากซื้อขนมอะไรให้น้องบ้างสิ ครับ กลับมา
ครับ
เออ แม่งั้นปิมขอไปเล่นชิงช้ากับเพื่อนนะ ไปเล่นอีกแล้ว เอาไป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  ไปเลย อ้าว ไปไหนล่ะพี่
เอาพัดลมไปให้ช่างดูหน่อย เปิดไม่ติด
ซ่อมเองก่อน เครื่องไม้เครื่องมือแกก็มี เฮ้ย ซ่อมเองก่อน เครื่องไม้เครื่องมือแกก็มี เออ พี่นี่หาเรื่องเสียเงินตลอดเลย
ก็งงๆ อะสิเนี่ย ลองดูเอา
ไปซื้อมาทำไมล่ะ เครื่องมือไม่ได้ใช้อ่ะ เฮ้ย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายจริงๆ เลยแกนี่ เออ โอ้ย เอ้า เป็นไรเป้
รถล้มแม่
นั่นไงบอกแล้วไง โอ้โห กูว่าแล้วเชียว แม่พูดไม่มีผิดเลย ไปเลย เดี๋ยวไปทำแผล โอ้ย อ่ะ อะไรอีกอะ อ่ะ เข้ามาสิ เป็นอะไร ก้นเป็นไร
ตกชิงช้านิดหน่อย
โอ้โห พูดจนปากเปียกปากแฉะว่าอย่าไป เป็นไงล่ะอันตรายมามันเป็นยังไงเจ็บตัว เชื่อคำกันบ้างสิ เออผู้ใหญ่พูดผู้ใหญ่เตือนเนี่ย ไม่เชื่อกันเลย ดูสิพี่ฉันพูดฉันเตือนนะเป็นไงดื้อแค่ไหนล่ะชะโบอย่าไปให้ท้าย โอ้โห
ติดหรือเปล่า
อ้าว ไงไม่ติดล่ะ แกซ่อมยังไงเนี่ยพังหรือเปล่า
อ้าว
เอาไปให้ช่างทำซะก็หมดเรื่อง
อ้าว
เรามันไม่ใช่ช่างพี่ โอ้ยฉันบอกแกแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เล็กๆน้อยๆก็ใจายไปเถอะโอ้ย
เอ้าพี่ต้อย
ของเยอะของเยอะไปก่อนแม่
เป็นไงบ้าง
แม่กลับบ้านก่อนของเยอะเอาของไปไว้บ้านก่อนแล้วค่อยกลับมา
พรุ่งนี้ไปบ้านงานกี่โมง
ไม่เอากลับบ้าน
นี่
นานๆเจอนะเขาทีหนึ่งพรุ่งนี้ไปบ้านงานกี่โมงพี่ไปด้วยสิโอ้ย3 ชั่วโมงที่ตลาดไม่พอแล้วไงเนี่ย โอ้ยพี่ต้อย
อ้าวว่าไง
โอ้ทำอะไร ตัดฟืน ฉันไปตลาดมาลูกสาว จะบอกว่าไปงานบวชตอนเย็นนะไปด้วย5 โมงไม่มีรถนะสิมีแต่มอไซค์เราได้อาศัยรถพี่ไป 5 โมงมาได้เลย
ไม่มี ที่ไป
พี่เขาบวชลูกชายคนที่เท่าไหร่ลูกชายบวชลูกชายคนที่สอง คนที่สองเหรอ ไม่คนแรกเหมือนฉันบ้านฉันไม่โดนการ์ดนะ
จ้างแต่วงมั้ง70,000นะ
ได้กับข้าวเนี่ยไปไหนกันมาซื้อกับข้าวมา โอ้ยฟืนสวยนะ มาตัดกับใครนะ
พี่ก็มากับแฟนมาตัดฟืนนะ
อ๋อ โอ้ย ฟืนสวยอันนี้ไม้อะไรพี่ไม้อะไร
โอ้ย ลูกสาวตัวน้อยเห็นตั้งแต่ตัวเด็กๆ
ไม้มะขามเทศ ไม้สวยจะทำถ่านดีเนี่ยขายได้ราคาดีขายสดหรือขายถ่านพี่
ตอนนี้ส่งมันตันละ750 นะเผาถ่านก็ได้ราคาดีกว่าอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วไปนั่นไม่ได้ไปเลยอ่ะ ที่ผู้ใหญ่บ้านจัดทัวร์ไปนะพี่ได้ไปไหม อยากไปอยากไปเนี่ยก็ภาระเนี่ยไหนจะลูกไหนจะผัวโอ้ย ไปก็ไม่ทำอะไรกันเลยทางบ้าน จะไปเที่ยวบ้างไปกับเพื่อนกับฝูงบ้างหนูก็โอ้ติด ภาระที่บงที่บ้าน
เข้ามา
พิมทำอะไรวะ
ทำไมชอบเข้าห้องไม่ขอประตู
ขนมกินได้ปะ
ไม่ต้องถามแล้วมั้ง ชอบแย่งขนมอ่ะ
อืม
แม่ก็ซื้อมาแบ่งกันแล้วไง
โหกินนิดเดียวเอง
แล้วแย่งทำไมล่ะ
มันจะรอเถียงตังทำไมวะ
ทำไมไม่กินของตัวเองอ่ะแย่งของหนูทำไม
เดี๋ยวซื้อคืน
ก็ชอบมาแย่งอ่ะไปกินแล้วก็ไม่บอกเอ๊ะ
จะแหกปากทำไมเดี๋ยวซื้อคืน
ทะเลาะอะไรกัน
ไม่มีอะไรแม่ เล่นกันเล่นกัน
จะบอกแม่ ทำไมชอบแย่งอ่ะแล้วแย่งของหนูทำไมล่ะ
แย่งน้องอีกแล้วนะ
แม่พี่เบย์แย่งขนมหนูอีกแล้วโอ้โห
อะไรแม่ยังไม่ได้ทะเลาะอะไรเลยยังไม่ได้แกล้งอะไรเลย
แม่พี่เมย์แย่งขนมปังเลอแป้งหนูอีกแล้วอ่ะแล้วกินก็ไม่เคยขอเลยแย่ง
อะไร ไม่ได้แย่ง
แม่ดูดิ
อะไรกันทะเลาะกันอยู่ได้สองคน
เมื่อกี้นี้บนห้อง
โห
ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละเอานี่ห่อใหญ่เอาไปเลยแบ่งกัน
ให้ปิมมันหยิบแผ่นแรกมาเลยเป้ไม่เอานะแผ่นขอบอะ
เป๊ะขนมปังเลอแปงเขาไม่มีแผ่นหัวท้ายหอมอร่อยตั้งแต่แผ่นแรก
เฮ้ยจริงดิแม่
ใครหยิบก่อนก็ได้
หู ขนมปังนุ่มหอมอร่อย
ใช่เกมขนมปังเรือแปงอ่ะเขาให้20แผ่นเต็มๆไม่มีแผ่นหัวท้ายด้วยนะลองดู
อุ้ย งั้นแม่เอาขนมปังเลอแปงเนี่ยไปทำแซนด์วิชให้หนูไปกินก่อนไปโรงเรียนได้ไหม
ได้สิลูกครอบครัวเราใหญ่เหมาะมาก ไม่เอาเลยไม่เอาเปม เดี๋ยวจะตีฮะ ไม่เอาซื้อมาทำไม ซื้อมาก็ไม่เคยเล่นซื้อมาทิ้งๆขว้างๆไม่เคยเก็บงำซื้อมาก็ไม่เคยเก็บรกบ้าน
ปิมจะไปไหนเนี่ย จะไปไหน
ซื้อมาก็ไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวเถอะ ไม่เอาแล้ว
ไปไหนบ้านลุงชาติ
ซื้อมาให้เปลืองเงิน
บ้านลุงชาติอยู่อ่างทอง บ้านป้าน้อยอยู่สุพรรณแล้วตอนนี้มึงอยู่กรุงเทพ
ซื้อมาแล้วก็ทิ้ง เล่นครั้งสองครั้ง
มึงจะไปไหน
เล่นครั้งสองครั้งก็ทิ้ง เก็บไม่เป็นที่ต้องมาคอยตามล้างตามเช็ดตามเก็บ ของไม่เคยรักษาเดี๋ยวขาดบ้างอะไรบ้าง
เปมเอาผ้าไปเก็บ เอา
เอาป้า ป้าจำหนูได้เหรอ
จำไม่ได้คนสวยยังไงก็จำได้หมด
ป้าบอกว่าหนูมาแล้วหลายรอบ เอามากินข้าวแม่ทำขนมจีนน้ำยานี่ ฮะ
พี่เป้ได้มาขอตังค์อะไรแม่ปะ
หึ
อาทิตย์ที่แล้วอะ
ทำไม
พี่เป้ซื้ออะไรก็ไม่รู้กล่องใหญ่มากเลยอะเมื่อกี้เห็น หิ้วมา
สั่งอะไร กระเป๋ามันหรือเปล่า
ไม่ใช่กระเป๋าหรอก กระเป๋าอะไรจะมาส่งพัสดุอะกระเป๋าโรงเรียนเขาซื้อที่ห้องสหกรณ์โรงเรียน
อะไรวะ
อันนี้เป็นกล่องพัสดุ
เป๊ะ ไหนตังค์ที่บอกจะไปซื้อกระเป๋า ไปซื้อรองเท้ามาเหรอ
เป้ทำรายงานอยู่เนี่ยโคตรยากเลย
เครียดเครียดเครียดงานยากไหน โอ้โหเพจรองเท้าไหนไหนงานเครียด โอ้โหคาหนังคาเขาคาตาคาเจาะ เดี๋ยวบอกซื้อกระเป๋าใหม่นี่กระเป๋าใบเดิมมันอยู่นี่
กระเป๋า
เอาตังค์มาทำอะไร โอ้โห เป้สั่งในเน็ต
นี่ไปซื้อรองเท้าใหม่อีกแล้วนะ
กระเป๋ามันยังไม่มาส่งเงินไม่ได้หามาง่ายๆนะเป้ ตื่นเช้ามานี่มันต้องทำงานทำการนะเงินไม่ได้ลอยมาแปะหน้าผากนะเอาไปซื้อรองเท้าอีกแล้ว โอ้โห นั่นแพงไหม
เป้ซื้อได้มันมือสองมันไม่ได้แพง
ไม่เอี่ยมขนาดนี้มันแพงแน่นอนแหละเนี่ย
ก็สั่งในเฟซมา
มันมือสองอะไรเลยของใหม่เนี่ย
นี่ไง รองเท้ามือสอง ของแท้
อุ้ย แล้วมึงซื้อมาทำไมเยอะแยะ
ก็ใส่ทุกคนแหละมันก็ใส่ได้ทุกคนแล้วก็แบ่งพี่เปาด้วยแบ่งพ่อด้วย
ให้พ่อให้พี่เปาให้พ่อให้พี่เปาเดี๋ยวมึงใส่อยู่คนเดียวไม่เคยแบ่งใครเลย น้องมันใส่ได้ไหนละเท้าเล็กขนาดนั้น โอ้ย อีแค่รองเท้าแตะเนี่ยพ่อยืมใส่ออกไปในไร่แล้วมึงบ่นแล้วบ่นอีกว่าเขาแล้วว่าเขาอีก แล้วตังค์จากไหนมา
เอ๊ะก็ตังเก็บไงกินขนมโรงเรียนทุกวัน
ต้องได้กระเป๋านะกระเป๋าต้องมีให้เห็นนะที่ขอตังค์ไปอ่ะ ถ้านี่เป็นเงินเก็บอ่ะ
รู้แล้ว
แต่ละวัน นี่ก็ฟ้องซะเหลือเกิน โอ้ย